สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ยายจะพามาทำ ผัดกะเพราเป็ดบดนะ ก็มีพริกขี้หนูตำกับกระเทียม อันนี้ก็ของที่มีอยู่ในตู้เย็น เอามาใส่ๆซะให้มันหมดหมดไปจะได้ไม่ต้องอยู่ในตู้เย็น ใบ ใบกะเพรา เป็ดบด มาดูวิธีการปรุงของยายเลยค่ะ เปิดแก๊ส เทน้ำมันลงไป น้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมกับพริกลงไป ผัดให้พริกกับกระเทียมหอม หอมเหลืองเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ มาดูค่ะการทำกับข้าวแบบง่ายๆสไตล์ยัยเทืองนะ บ้านๆทำทำตามง่ายๆทำกินง่ายๆอ่าอันนี้พริกก็หอมแล้วนะ ยายก็ใส่เป็ดบดไปเลยหนึ่งกิโล ลูกชายก็สรรหามาให้แม่ทำ เขาก็ซื้อมา ซื้อนู่นซื้อนี่มาทิ้งไว้แม่ทำแม่ทำ เดี๋ยวรอให้เป็ดสุกก่อนนะ ยายจะเติมน้ำนะน้ำมันน้อย น้ำที่วิเศษที่สุดก็คือน้ำล้างโคก นี่นี่อร่อยเลิศ รอให้เดือด ถ้าน้ำมันน้อยเกินไปเดี๋ยว กลัวเป็ดไม่สุกเดี๋ยวให้มันสุกแล้วเราค่อยผัดให้มันแห้งๆ ของไอ้ถ้าเราไม่อยากให้คาวอ่ะรอให้เขาเดือดแล้วค่อยคน อย่าคนตอนไม่เดือดถ้าคนตอนไม่เดือดแล้วมันจะคาว ดูนะเพื่อนๆ ยายฉุนๆแล้วยายจะจาม เวลาจะจามทีก็ปิดกล้องไว้ก่อน จามเสร็จแล้วค่อยเปิดกล้องต่อ <laughs> เอ้ย ยายเป็นภูมิแพ้ด้วยนะ จะไวมากกับเรื่องกลิ่น เริ่มแล้ว เริ่มสุกแล้วนะคะ ยายก็จะปรุงแล้วนะ ใส่เกลือไปนิดหน่อย ถ้าเป็นพวกผัดผัดเนี่ย ยายจะใส่เกลือนิดหน่อย เพราะว่าน้ำมันน้อย ถ้าใส่เยอะมันจะเค็ม น้ำปลา ซอส ชูรส น้ำตาล น้ำตาลตามชอบนะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่หวาน พอสุกแล้วมันจะจับก้อน เราก็เอาตะหลิวบี้บี้บี้ให้มันแตกๆก้อน น้ำมูกไหลยายก็จะชิมดู โอ้โห ยายนี่จริงๆเลย เรื่องกะนี่แม่นมาก ได้ที่แล้วนะเพื่อนๆยายก็จะใส่ถั่วฝักยาวที่เหลือจากส้มตำวันนั้น แล้วก็เมื่อวานผัดเปรี้ยวหวานแต่ไม่ได้ลงคลิป พริกหยวกที่เหลือจากผัดเปรี้ยวหวานเมื่อวาน เทลงไปเลย ของทุกอย่างที่มีในตู้เย็นเก็บมาใช้ จะได้ไม่ต้องเสียของนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะใส่กะเพราลงไป กะเพรายายมีเป็นไร่ ไล่ไปซื้อเอาตามตลาด ใส่เข้าไป เดี๋ยวนี้ห้าบาทไม่พอใส่นะคะ ต้องสิบบาท โอ้โห มันช่างน่ากินอะไรเช่นนี้ อืม เดี๋ยวให้รอให้สุกก่อนนะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่ง ใส่ไปแล้วรสชาติเป็นยังไง อื้อหือ รสชาติเจ้มจน เติมน้ำตาลอีกนิดนึง ยายเป็นคนขาดหวาน รสชาติใช้ได้ ทุกอย่างใช้ได้ โอเค ยายก็จะตักใส่จาน เป็นไงเพื่อนๆ หน้าตาน่ากินไหม มากินด้วยกันค่ะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ